ระวัง ชนดีๆอ่ะหนึ่งนาทีเย้ ได้ไปแล้วนะคะน้องเทนนิสทำได้นะคะ ครั้งนี้เป็นเหรียญทองประวัติศาสตร์ โอ้น้องเทนนิส
이번에 그 태국 태권도에서 이제 도쿄 올림픽에서 금메달 따서 정말 그 태국 태권도의 역사를 아, 이제 앞으로도 아, 더 많은 그 힘이 되고 또 응원할 수 있는 그런 더 멋진 모습으로 계속 이제 이어가겠습니다. 감사합니다.
ห้า ห้า ห้าห้า
อยากจะฝากไปถึงน้องๆทุกๆคนเลยนะคะ ทุกคนที่มีความฝันค่ะ ไม่ต้องให้ใครมาตัดสินว่าเราทำไม่ได้ มีแต่ตัวเราเท่านั้นที่ทำได้แล้วก็ลงมือทำค่ะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนในทุกๆความฝันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โค้ชเล็กนะคะ ร้อยโทหญิงชนาทิพย์ซ้อนขำ ผู้สอนนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทย อดีตนะคะ โค้ชเล็กเป็นนักกีฬาทีมชาติ ผลงานเหรียญทองแดงโอลิมปิกเกม วันนี้โค้ชเล็กจะพาน้องๆทุกๆคนมาเรียนรู้และออกกำลังกายด้วยกีฬาเทควันโดกันค่ะ แต่โค้ชเล็กไม่ได้มาคนเดียวนะคะ วันนี้เรามีน้องๆนักกีฬาทีมชาติมาด้วยอีกสองคน คนแรกนะคะ น้องจูเนียร์
สวัสดีครับ
อีกหนึ่งคนนะคะ น้องฮามาน วันนี้นะคะเราทั้งสามคนจะพาน้องๆมาออกกำลังกายด้วยกีฬาเทควันโดกัน ก่อนอื่นเราต้อง warming up แล้วก็ stretching ด้วยกันก่อนนะคะ
ครับ แล้วเราจะเริ่มด้วยอะไรก่อนดีครับ
นั้นถ้าพร้อมแล้วอ่ะทุกคน เตรียมตัว
โอเคครับ
พร้อมไหมคะ เริ่มจากท่าแรกนะคะ เป็นการกระโดดตบพร้อมกัน พร้อมไหมคะ พร้อม สาม สอง
ไป
ห้า 둘 셋
ห้า
ห้า 둘 셋
สี่
ห้า 둘 셋
เจ็ด
ห้า 둘 셋
เจ็ด
ห้า 둘 셋
ห้า
ห้า 둘 셋
ยัด
ห้า 둘 셋
หก
ห้า 둘 셋
เจ็ด
ห้า 둘 셋
หก
ห้า 둘 셋
เจ็ด
โอเค กระโดดตบพร้อมเพรียงกันไหมคะ
ยัง
อันนี้เป็นท่าแรกนะคะ warm up ด้วยการกระโดดตบเป็นสองจังหวะนะคะหนึ่ง สอง และสาม แบบเมื่อสักครู่เลย ต่อมาท่าที่สองเดี๋ยวเราลองมายกเข่าขึ้นพร้อมๆกันแบบนี้ ตรงๆนะคะ ยกขึ้นมาระดับอกแบบนี้เลย
อืม
เดี๋ยวทำพร้อมๆกัน พร้อมแล้ว เริ่มไป
ห้า
ห้า 둘 셋
สี่ สี่
넷
เจ็ด
다섯
แปด
여섯 일곱
หก
여덟 아홉
หกเจ็ด
예
ได้พอไหมครับ
เยี่ยมเลย อันนี้ก็เป็นการนับแบบภาษาเกาหลีนะคะหนึ่งถึงสิบอยากให้น้องๆลองฟังแล้วก็ลองนับไปพร้อมๆกันนะคะ ต่อไปท่าที่สามเมื่อครู่เป็นกระโดดตบแล้ว ยกเข่าแล้วนะคะ ต่อไปคราวนี้เดี๋ยวโค้ชเล็กจะให้ยกเข่าเหมือนกันแต่ยก ออกด้านข้างเป็นการยืดกล้ามเนื้อตรงบริเวณสะโพกนะคะ ถ้าพร้อมแล้วสิบครั้งพร้อมกันชุนบี้อ่ะเหยียดมือออกไป
ก็ ต้องเหยียดมือด้วยครับ
อ่ะเหยียดมือออกมาด้านข้างเลยค่ะ พร้อมแล้วขวาก่อนนะคะไปเริ่มห้า
ครับ ห้า
둘
สี่เจ็ดเจ็ด
셋 넷 다섯
ห้า
여섯
ยัด
일곱
หก
여덟
เจ็ดหก
아홉
เจ็ด
예 ผ่านไปแล้วสามท่านะคะ ต่อไปท่าที่สี่ เดี๋ยวท่าที่สี่คราวนี้เดี๋ยวโค้ชเล็กจะให้มายืดยืดแขนขึ้น แล้วก็ยืดแขนลงแบบนี้นะคะอ่ะขึ้นก่อนพร้อมกันนะคะสิบจังหวะ แล้วก็ต่อไปเป็นลงอีกสิบจังหวะอ่ะพร้อมแล้วเหยียดแขนขึ้นนะคะไป
เหยียดแขนแล้วก็
ห้า two หนึ่ง ทัชเย เยเด้เอาหกเย่อ่า
อ่า
ต่อไปลงด้านล่างขาตึงนะคะกดลง ห้า two
ห้า สี่ 셋
셋 넷
넷
다섯
다섯
여섯
여섯
일곱 여덟 아홉 예 โอเค
곱 넷
เยี่ยมเลยอ่าต่อไปแยกขากว้าง
อืม
กว้างเลยกว่าช่วงไหล่นะคะ
ทำอะไรกันครับ
ต่อไปกางแขนออกแบบด้านข้างแบบนี้นะคะ เราจะมาแตะสลับปลายเท้าโดยที่ขาเข่าไม่งอนะคะ เข่าตึงตลอด ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวแตะสลับปลายเท้า ข้างหน้าอ่ะขึ้นมาช่วย
อืมอ้อ
ขึ้นมาเซต ขึ้นมาเน้น ขึ้นมาทัช ขึ้นมา yes
เออ
อีกเยอะได้นิดเดียวเอาหก อีกครั้งหนึ่งค่ะเย้
อึ๊บทำไมมัน
โอเค
ทำไมมันตึงจังครับคนเล็ก
เยี่ยมเลย เมื่อยไหมคะ ทุกคนเมื่อยไหมคะ อันนี้เป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบมีการขยับเล็กน้อยเพื่อให้กล้ามเนื้อมีความพร้อมสำหรับการออกกำลังกายด้วยกีฬาเทควันโดกันนะคะ พร้อมไหมคะทุกคนหลังจากการ warming up และก็ stretching พร้อมกันแล้วนะคะ ต่อไปเป็นการเรียนรู้ทักษะกีฬาเทควันโดด้วยมือ ท่าแรกนะคะ เราจะมาเรียนรู้ท่าขี่ม้าชกกัน ก่อนที่จะไปเรียนรู้นะคะ เรามาแสดงสาธิตให้ทุกคนได้ดูก่อน ตอนแรกนะคะ เริ่มตอนยืนอยู่ตรงๆแบบนี้อ่ะยืนตรงเชิดขาจุนบีไปพร้อมกันแยกขาเอ
อ้า
อ่าอันนี้ค้างไว้ให้ดูก่อนนะคะ จะมีการย่อตัวเข่างอนะคะลำตัวตรง หน้ามองตรงไปด้านหน้านะคะ เมื่อยไหมคะ ถ้าเมื่อยเดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่หมัดแรกก่อนให้ทุกคน ชกออกมาด้านหน้าตรงกลางแบบนี้ โอเคไหมคะอ่ะเก็บหมัดก่อนชกพร้อมกันสิบ สิบหมัดชกนะคะ ขวาสลับซ้ายพร้อมไหม
ห้าพอไหมครับ ห้าพอไหมครับ
อ่ะเริ่มต้น warming up กันที่ห้าหมัดชกก่อนนะคะ
อ่า
แต่ชกทีละหนึ่งหมัด ถ้าพร้อมแล้ว ชกพร้อมกันค่ะฮาน่า
เอ้ย
ออกเสียงไม่ดังเลยช่วย
เอ้ย
셋
เอ้ย
넷
เอ้ย
다섯
เอ้ย
여섯
เอ้ย
일곱
เอ้ย
여덟
เอ้ย
아홉
เอ้ย
예
เอ้ย
เกินไป
ติดลมอะครับ
<laughs> อันนี้ชกมาแล้วทั้งหมด
คนเล็กติดลมนะ
สิบหมัดนะคะ ดีมากเลยเยี่ยมมากๆ เดี๋ยวโค้ชเล็กจะนับเหมือนเดิม แต่คราวนี้เราชกเพิ่มเป็น สองหมัดชก แล้วค่อยออกเสียงหมัดสุดท้ายนะคะ พร้อมไหมคะ
เอ้ย
โอเค
โอ้ย
<laughs> ถ้าพร้อมแล้วสองหมัดชกพร้อมกันนะคะฮาน่า
ช่วย ออกเสียงดังๆนะคะ เซต เน้น ทัช yes อีกรอบ เยี่ยมเลย เอาหก อีกหนึ่งครั้ง เย้ เยี่ยมมากเลย อีกรอบหนึ่งขออีกครั้งหนึ่งโค้ชเล็กขอสามหมัดชก แต่ก่อนจะชกครบหมัดที่สามให้เราเป็นท้องท้องศีรษะ ท้องท้องศีรษะ โอเคไหมคะ
โอเคครับ
ถ้าพร้อมแล้วอ่ะหมัดชกค้างไว้มือขวานะคะ สามหมัดชกพร้อมกัน หน้า เสียงเบามากเลย เอาอีกครั้งหนึ่งหน้า ช่วย เซต เน็ต ทัช yes อีกรอบ เย้ เย้ ดีมากเลยนะคะทำครบไหมคะ เมื่อสักครู่จะเริ่มจากหนึ่งหมัดชกสองหมัดชก และสามหมัดชก ก็เป็นการ warming up โดยการใช้แขนนะคะ เป็นการชกเหยียดออกมาด้านหน้า ด้านหน้า และก็มีการ standing โดยการนั่งเหมือนการขี่ม้าค่ะ อยากเรียนรู้ท่าต่อไปหรือยังคะ
อยากแล้วครับเอ่อท่าต่อไปนี่เราจะเริ่มด้วยอะไรครับ
ค่ะท่าต่อไปจะเป็นการใช้มือป้องกันตัวนะคะ ซึ่งกีฬาเทควันโดค่ะ ก็จะมีศิลปะป้องกันตัวด้วยการใช้มือนะคะ เรามีทั้งหมด สิบหก ท่า นั่นก็คือเป็น six block นะคะ เป็นพื้นฐานของกีฬาเทควันโดเลยค่ะ
เหนื่อยยังครับทุกคน
อ่าเหนื่อยไหมคะ
โคตรเหนื่อยเลยครับ
เพิ่งเริ่มต้นเองอย่าเพิ่งเหนื่อยกันนะคะ เรายังมีอีก หก ท่าที่เราจะได้เรียนรู้กันในวันนี้ เริ่มจากท่าที่หนึ่งพร้อมไหม
สู้
โอเค สู้ๆ พร้อมกันพร้อมกันเลย ท่าที่หนึ่งคือท่า low block เป็นการบล็อกด้านล่าง อ่า เดี๋ยววันนี้ให้น้องฮามันและน้องจูเนียร์เนี่ยเรามาลองทำไปพร้อมๆกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเริ่มหมัดซ้ายก่อน อ่ะจุนบี้ อ่ะ เราจะเก็บหมัดไว้ด้านบน แล้วก็ปัดลงด้านล่าง เก็บหมัดด้านบน ปัดลงด้านล่างนะคะ low block เป็นการป้องกันด้านล่างค่ะ อ่ะ พร้อมแล้วชุนบี้
ครับ
เริ่มจากซ้ายก่อนนะคะ โค้ชเล็กขอซ้ายสลับขวา สิบ ครั้ง พร้อมกันค่ะ พร้อมแล้วข้างหน้า ช่วย เซต เน็ต ทัช yes อีกรอบ เยเด้ อาฮบ เย่ โอเคเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยครับ
โอ้เพิ่งเริ่มต้นเอง
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อีกนิดนึงนะคะอีกห้าท่าเอง
อ่ะอีกรอบหนึ่งครับอีกรอบหนึ่งครับ
ขออีกรอบนึงเหรอคะ
อีกรอบหนึ่งครับ
โอ้
เผื่อคนไม่เข้าใจครับ
ถ้ายัง ยังไม่เข้าใจ น้องจูเนียร์บอกว่าขออีกหนึ่งรอบเหมือนพร้อมๆกันได้ไหมคะ น่าจะได้นะคะนั้นพร้อมกัน จุนบี้ มือซ้ายอยู่ด้านบนนะคะ เราเราจะปัดลงด้านล่างสิบครั้งนะคะ พร้อมแล้ว low block ข้างหน้า ช่วย ออกเสียงดังๆเซต เน็ต ทัช yes 일곱
อ่า
여덟
อ่า
아홉
อ่า
예
อ่า
เยี่ยมมากๆเลยนะคะ ต่อไปเมื่อกี้ท่าที่หนึ่งไปแล้วนะคะ มาดูท่าที่สองกัน ท่าที่สองคือท่าอะไรคะน้องจูเนียร์
ถ้า middle block นะครับผมเราก็จะทำแบบนี้นะครับ แต่เดี๋ยวให้คนเล็กสอนอีกทีหนึ่งครับผม
อ่า ค่ะท่า middle block นะคะ เป็นการป้องกันบริเวณลำตัว โดยการที่เริ่มจากด้านล่าง ปัดขึ้นด้านบน เริ่มจากด้านล่าง ปัดขึ้นด้านบนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำพร้อมกัน เริ่มจากข้างซ้าย สิบครั้งนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ด้านซ้ายอยู่ด้านล่างนะคะ พร้อมกันห้า
อ่า
three
อ่า
set
อ่า
net
อ่า
touch
อ่า
yes
อ่า
일곱
อ่า
여덟
อ่า
아홉
อ่า
예
อ่า
ต่อไปท่าที่สามนะคะ เป็นท่าอะไรคะน้องฮามัน
เป็นท่า inside block ครับเราจะทำอย่างนี้ครับ
โอเค
อืมแบบนี้
เป็นการปัดเข้ามาด้านในแบบนี้นะคะ เมื่อกี้ปัดจากล่างขึ้นบน คราวนี้เราปัดจากข้างนอก เข้ามาข้างในพร้อมๆกันนะคะ พร้อมกัน ด้านซ้ายก่อนชุบี้ห้า
อ่า
three
อ่า
set
อ่า
net
อ่า
touch
อ่า
yes
อ่า
일곱
อ่า
여덟
อ่า
아홉
อ่า
예
อ่า
เราเรียนรู้กันไปแล้วนะคะ ตั้งแต่ท่า low block middle block inside block ต่อไปท่าที่สี่นะคะ เป็นท่า outside block เหมือนกันเลยค่ะ จากด้านล่าง แต่จากปัดขึ้นแบบนี้เราต้องปัดขึ้นมา เอามือออกนะคะ พร้อมไหมคะ
อืมพร้อมครับผม
ปัดจากข้างล่างขึ้นมาด้านบน
สู้ๆครับ
เอามือออกขึ้นมาแบบนี้ พร้อมกันสิบครั้งนะคะ เริ่มจากซ้ายก่อน อ่ะ มือซ้ายอยู่ด้านล่าง พร้อมแล้วห้า
อ่า
three
อ่า
set
อ่า
net
อ่า
touch
อ่า
yes
อ่า
일곱
อ่า
여덟
อ่า
아홉
อ่า
예
อ่า
เยี่ยมมากๆเลยนะคะ เราเรียนรู้พร้อมกันแล้วสี่ท่า ต่อไปท่าที่ห้า เมื่อกี้ปัดทั้งลำตัวและล่างแล้ว เรามาปัดด้านบนกันนะคะ เป็นท่า high block นะคะ ท่าที่ห้า เริ่มจากด้านล่าง ปัดขึ้นด้านบน เริ่มจากด้านล่าง ปัดขึ้นด้านบน พร้อมกันนะคะ สิบครั้งเหมือนกันค่ะ อ่า ต่อไปมือซ้ายอยู่ด้านล่าง พร้อมห้า
อ่า
three
อ่า
set
อ่า
net
อ่า
touch
อ่า
yes
อ่า
일곱
อ่า
여덟
อ่า
아홉
อ่า
예
อ่า
เยี่ยมมากๆเลย เราผ่านไปแล้วห้าท่า มาสู่ท่าสุดท้ายกัน
เหนื่อยครับ
ท่าสุดท้าย เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยครับไม่ยังไม่เหนื่อย
อ๋อยังไม่เหนื่อยนะคะ สนุกไหมคะทุกคน อันนี้เป็นพื้นฐานนะคะ ของกีฬาเทควันโดที่เป็นการใช้มือในการป้องกันตัวเอง สุดท้ายนะคะ จะเป็นท่า Double knife hand block แบบนี้ ก็คือเราจะดึงมือจากด้านหลังขึ้นมาด้านหน้านะคะ
ครับ
โอเค เดี๋ยวลองดูทำช้าๆพร้อมกันนะคะ เริ่มจากข้างซ้าย ดึงไปด้านหลัง ปัดมาด้านหน้า อ่า ไม่เป็นไรนะคะทำพยายามปัดแล้วก็เป็นเหมือน knife เป็นเหมือนมีดนะคะ สองมือแบบนี้ โอเค ถ้าพร้อมแล้วชุบีโอเค เริ่มจากซ้ายค่ะห้า
อ่า
three
อ่า
set
อ่า
net
อ่ะ
ทัส
อ่ะ
yes
อ่ะ
อีกรอบ
อ่ะ
ยะแด่
เอ้ย
อะฮบ
เอ้ย
อีกครั้งหนึ่งแรก
เอ้ย
เยี่ยมมากๆเลย
อ่า
น้องๆทุกคนสามารถฝึกง่ายๆได้ที่บ้านนะคะสำหรับท่าพื้นฐานของกีฬาเทควันโดเป็นไงบ้างคะ ยากไหมคะ
อืมก็ไม่ยากนะครับผมก็เรียนรู้กันได้นะครับผมเพราะว่าพวกเราก็มาสอนกันนะครับผม
เมื่อสักครู่เราได้เรียนไปแล้วทั้งหมด หก ท่านะคะ ตั้งแต่ low block middle block inside block แล้วก็มี outside block high block รวมไปถึง double knife hand block คราวนี้เรามาฝึกความจำกันนะคะ ว่าน้องๆจะนำทั้ง หก ท่ามารวมในจังหวะเดียวกัน พร้อมไหมคะจูเนียร์
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วจะทำเป็นจังหวะนะคะ โค้ชเล็กจะนับ 하나 둘 แบบนี้เราก็ทำ low block ก่อน แล้วโค้ชเล็กก็จะเปลี่ยนท่าเป็น middle block 하나 둘 แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นท่าที่สาม 하나 둘 แบบนี้นะคะ ท่าที่สี่ 하나 둘 ท่าที่ห้า 하나 둘 แล้วก็สุดท้าย double knife 하나 둘 ถ้าพร้อมแล้วทุกคนน้องๆ พร้อมกัน หกท่านะคะ six block ชุนบี้เริ่มตั้งแต่ท่าที่หนึ่งถึงท่าที่หกค่ะ พร้อม เริ่ม 하나
อ่ะ
둘
อ่ะ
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 เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เย้ทำได้ครบทั้งหกท่าแล้ว ลองกลับไปฝึกฝน แล้วก็ลองซ้อมดูอีกหลายๆรอบก็ได้นะคะ น้องๆสามารถทำ six block เป็นพื้นฐานกีฬาเทควันโด วันนี้พวกเราทั้งสามคนได้มีโอกาสมาทบทวน แล้วก็ได้เรียนรู้พื้นฐานกีฬาเทควันโดไปพร้อมๆกับน้องๆ ก็ขอให้น้องๆ กลับไปเรียนรู้เพิ่มเติมสู้ๆนะคะ แล้วก็ขอให้สนุกกับการเรียนและออกกำลังกายด้วยกีฬาเทควันโด
เออ
ไว้เจอกันใหม่นะคะ
สวัสดีครั บ ครับ
สวัสดีค่ะ